สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROX Next Generation กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสมสำหรับอาชีพ Assassin หรือ Guillotine Cross นั่นเองครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 3 ตัวนะครับได้แก่ลิงโยโย่นะครับหมา Desert Wolf แล้วก็งู Sidewinder นะครับ ผมจะมาอธิบายว่า สัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับเหมาะสมกับคนประเภทไหน คนที่ทำตัวมายังไงนะครับผมและมีข้อดีข้อเสียยังไงครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ Sidewinder นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้เป็นหลักนะครับผม ค่า stat ที่ได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ PATK ครับ Final P Final P Damage Bonus Final Attack Speed PP Final P Damage Bonus และ PP Final P Damage Reduction นะครับผม ข้อดีนะครับคือเรื่องของ 1 มันเป็นธาตุพิษครับ มันมี skill เสริมของธาตุพิษ 2 คือมันมีค่า PVP ครับทำให้คนที่ชื่นชอบ PVP อย่างผมเนี่ยเหมาะสมที่จะใช้มันนะครับ และข้อ 3 นะครับก็มีเรื่องของ ค่า Final Key นะครับที่ Assassin อย่างเราต้องการนะครับ เมื่อเราลง QM เนื่องจากว่าเราได้ใส่ขนนกครับทำให้เรามีค่า Final Key ที่ไม่เพียงพอนะครับผม ข้อเสียนะครับก็จะมีเรื่องของ Final Attack Speed นะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เนื่องจากว่ามันล้นเกินไปแน่ๆนะครับ และไม่มีค่า Haste ครับผม คำว่าไม่มีค่า Haste ของผมในที่นี้นะครับ ก็จะเป็นข้อเสียเมื่อเรานำไปเปรียบเทียบกับหมา Desert Wolf นั่นเอง โดยสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ เจ้างูเนี่ยเหมาะสมกับคนประเภทที่ว่าชอบ PVP นะครับ เนื่องจากว่ามีค่า stat ที่เป็น PVP รวมไปถึงคนที่ยังมีค่า Poison Enchantment ที่ไม่มากพอนะครับ เนื่องจากว่ามันมี skill เสริม Poison Enchantment ด้วย ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของงูโยโย่ครับผม งูโยโย่เนี่ยก็จะได้ stat PATK Final P Damage Bonus Final P Damage Reduction P Damage Bonus Final Attack Speed และ Final P Damage Effect ครับผม ข้อดีนะครับคือ 1 มันได้เรื่องของ P Damage Bonus นะครับ และ 2 นะครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ถึงแม้ว่าจะใช้มูลค่าในการจับเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าโชคดีเนี่ย เราสามารถจับได้โดยที่มัน 3 ดาวเลยนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำดาวจาก 1 2 ขึ้น 3 นะครับผมแต่มาดูที่ข้อเสียนะครับคือ 1 แน่นอนครับเหมือนงูเลยก็คือมีเรื่องของ Final Attack Speed นะครับที่ว่าไม่ได้ใช้ และ 2 ก็คือไม่มีค่า Final Haste เหมือนกันครับ เจ้างูกับเจ้าลิงเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงสไตล์เพิ่ม damage ทั้งคู่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงนิดหน่อยนะครับ ตรงที่ว่าลิงเนี่ยได้ค่า Crit Damage Bonus นะครับ แต่ว่าเจ้างูเนี่ยจะไปได้ค่า PVP แทน ฉะนั้นเนี่ย ลิงโยโย่นะครับก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่ชื่นชอบการล่าบอสนะครับ เนื่องจากว่ามันมีค่าที่เพิ่ม damage ทั้งสองค่านะครับ และเป็นค่า Crit Damage Bonus ที่หาค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเราไม่ออฟ defense สุดท้ายนะครับก็จะมาดูที่สัตว์เลี้ยงเจ้าหมา Desert Wolf นะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างจะมีเรื่องข้อถกเถียงกันนะครับ ว่าเหมาะสมไหมควรจะใช้อะไรนะครับผม มาดู stat ที่ได้ก่อนนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Final P Def Effect นะครับ Final P Pen Final Haste PATK Final P Damage Reduction แล้วก็ Final P Damage Bonus นะครับผม ข้อดีนะครับคือเรื่องของเราได้ใช้ค่า stat ของมันทั้งหมดเลยนะครับ6 stat เราได้ใช้หมดเลย และมีค่า Final Haste ครับผม ส่วนข้อเสียนะครับ คือ 1 ค่า Final P Pen ที่เราได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ใช้นะครับ แต่ว่าเราได้ใช้น้อยมากเลยครับ หรือว่าบางคนสไตล์การเล่นอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้ และ2ครับคือค่า Final Haste ที่ทุกคนต้องการนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันได้ก็จริงแต่ว่ามันได้เยอะไม่มากพอนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ คือ 1 ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงหมา Desert Wolf ของหัวกิวผมนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่เติมในระดับหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่ามีค่า Final Haste อยู่ที่ 18%นะครับ ซึ่งค่า Final Haste 18%เนี่ย มันจะลด cooldown ได้แค่เพียงประมาณ 7 วินะครับ หรือเราสามารถดูค่าได้ง่ายๆนะครับ ก็คือทุกๆค่า Final Haste 5%จะลดได้ 2 วินะครับ ดังนั้นมีอยู่ที่ 18 วินะครับ เราก็จะได้ประมาณ 7 วิกว่าๆนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของสุลต่านท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีค่า Final Haste อยู่ที่ 35%นะครับ ถามว่า 35%ลดได้กี่วิครับ ก็ลดได้ประมาณ 14 วิ หลังจากที่นำค่า Final Haste ตรงนี้นะครับ มาหักลบกับนู่นนี่นั่น stat ภายในตัวที่เยอะพอสมควรนะครับ ก็ทำให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับผม ซึ่งทำให้เห็นว่าคนปกติเนี่ยยากนะครับที่จะทำให้ค่า Final Haste เนี่ยเยอะพอสมควรในระดับที่ว่าใช้สกิล Sonic Bow ได้เลเวลสูงๆหรือเลเวล10 นั่นเอง เนื่องจากว่าผมก็เคยมีหมาเหมือนกันครับ ซึ่งได้ค่า Final Haste อยู่ที่ประมาณ 13-15%เองครับ ซึ่งมันไม่พอนะครับ 13-15%ลดได้เพียงแค่ 6 วิเอง ซึ่งสกิล Sonic Bow เราต้องการลด cooldown ถึง 24 วิ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะใช้หมาเนี่ย เราต้องทำให้สุดในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ค่า Final Haste ที่เยอะมากพอ นั่นจึงเป็นข้อเสียที่เห็นชัดที่สุดสำหรับ Desert Wolf นะครับ ดังนั้นเนี่ย Desert Wolf ก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่มีงบประมาณในการทำในระดับหนึ่งครับทำให้เราเนี่ยสามารถเอาค่า Final Haste ไปใส่ที่สัตว์เลี้ยงได้ และเราสามารถออฟตัวทั้งหมดของตัวเราเนี่ยไปในส่วนของ damage ได้นั่นเองครับผม ดังนั้นเนี่ยผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวผมเองที่ว่าผมนั้นใช้งูนะครับไม่ใช้หมาทำให้ผมไม่มีค่า Final Haste ผมจึงเลือกแก้ปัญหาจุดอ่อนนี้โดยการ 1 ครับ ผมใส่การ์ดหมาดำเพิ่มค่า Final Haste นะครับ2ใบเป็น 10%และผม off Haste จากเมืองมอลล็อกนะครับทำให้ผมเนี่ยมีค่า Haste ที่ 1,400 นะครับหรือประมาณ 1,500 นะครับลดได้ 14 วิบวกกับ Final อีก 4 วินะครับก็จะลดได้ประมาณ 18 วินะครับทำให้ผมนะสามารถใช้สกิล Sonic Bow ได้เวล 7 นั่นเองนะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ